วิธีเช็คสเปคคอมและสถานะเครื่องง่ายๆ เพียงกดแค่ 3 ปุ่ม Ctrl Shift ESC จากนั้นตัวเครื่องก็จะขึ้น Task Manager ทำให้เราสามารถเช็คสถานะต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็น CPU RAM SSD Network หรือว่าเราอยากเข้าสู่โหมด Performance แล้วกดปุ๊บ ก็จะแสดงค่าสถานะต่างๆ บอกหมดเลยใช้งาน CPU กี่เปอร์เซ็นต์ Clock Speed วิ่งที่เท่าไหร่ Core และ Thread ต่างๆ นะครับ นี่ core แล้วก็ thread นี่ครับ 20 core 20 thread ต่อมาแรมครับผม 32 กิก bus 5,600 SSD ที่ใช้อยู่ ความจุยี่ห้อ การ์ดจอที่ใช้อยู่ RTX 5060 ส่วนนี้เป็นคอมของลูกค้าที่สั่งจากแอดป๊อกนะครับ ใครที่สนใจสั่งคอมก็ดูหน้าช่องได้เลยเดี๋ยววิดีโอลงเกมโปรแกรมพร้อมใช้ ส่งฟรีมีเก็บปลายทาง ใครที่ชอบสาระแบบนี้ฝากกดหัวใจฝากกดบันทึกให้แอดป๊อกหน่อยนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ดูอยู่ใช้สเปคคอมอะไรก็คอมเมนต์บอกแอดป๊อกหน่อยครับ